สวัสดีครับ อันนี้ผมไปปั๊มหินมาแล้วโหปั๊มอย่างเยอะ เก็บไปนะครับ วันนี้เราทำอะไรดี เอ่อ นั่นน่ะสิ ผมผมไปขุดไอ้หินด้านล่างแล้วกันนะครับ ทำไปเรื่อยเปื่อยเลย อันนี้เหมือนผมทิ้งตั้งแต่ เอ เอฟ เค ต้นไม้มันยังไม่เกิดเลยนะครับ อ่ะ เกิดแล้ว เหมือนว่ามันต้องสูงอีกบล็อกหนึ่งนะฮะ ใช่ ขอเพิ่มหน่อยแล้วกัน นี่ สองบล็อก เรียบร้อย ต้องเกิดแล้วแหละ ให้ความสว่างหน่อยแล้วกัน มันดูมืด มืดไป นี่ แล้วก็อุดหลังคาให้มันสักหน่อยในฟาร์ม spawn monster อันนี้ผมจะมาสร้างเห็ดนะครับ เพาะพันธุ์เห็ด ใช่ ตรงนี้แหละ เห็ดมันเกิดตรงไหนก็ได้นะครับ ผมจะมาวางไว้ตรงด้านล่าง นี้ผมจะมา นี่สร้างเป็นที่ นี่เรียบร้อย เบอร์รี่ ผมผมจะไปต่อไปทางเกาะ เกาะ เกาะมันลุมก่อนแล้วกันนะครับ เกาะเห็ด เกาะวัวเห็ดนะครับ นี่ ตรงหรือยัง ตรงแล้ว ตรงแล้ว โอเค ต่อไป นี่ นี่ทางไป สามทาง ทางไป สามทาง อ๋อ นี่วางเป็นแบบกันมุมสักหน่อย โอเค ต่อไปเลย โอเค เรียบร้อย เรามาสร้างทางขึ้นกันดีกว่า เดี๋ยว โอ้โห วัวเสียงต้อนรับว่ะ ต้องมา ต้องมาหวัดดีเจ้าวัวน้อย มันมืดอ่ะ มันจะมืดแล้ว ขอกลับก่อนละกัน ผมยังยังไม่ไปสำรวจนะครับ มัน มันมืดอ่ะ วางตรงนี้สักหน่อย เวลานั้นเราจะได้ขึ้นง่ายๆ ได้ทุกรอบด้าน นี่ บล็อกเกิน ขุดละกัน เรียบร้อย หวังว่า monster จะไม่เกิดนะครับ ยังไม่โต ไป เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว เออ โอ้โห นี่แหละเดี่ยวของแท้ เออ เอาเลย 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 เอาที่สบายใจเลยเพื่อน มา พร้อมสู้แล้ว มาดี มาดี โห ตายยากเลยนะตัวเนี้ย มาสิ มา มา โอ้ยฝนก็ตกอีก มา นี่มีมีการวนรอบมีวนรอบด้วยนะ หมดแล้วว่ามันจะไม่มา ยุ่งกับเราอีกนะครับ เราไปปลูกเห็ดกันก่อนดีกว่ายังไม่ได้ปลูกสักทีเลยวางไว้แต่บล็อกนี่ บล็อกนี้วางไม่ได้นะครับนี่ดอกรับนี่ใช่เรียบร้อยเดี๋ยว กลัว monster เกิดด้านล่างบ้านจังเลย สั่งไป เสียงมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้โหโอ้โหเอาเลยเอาที่สบายใจเลยพี่น้อง ถ้าเราอยู่ด้านล่างมันก็จะไม่มาหาเรานะครับ เพราะมันมีบล็อกคุ้มโอ้โหมี monster เกิด ทำไมต้องเป็นตัวนี้ ฝนตกอีก ไป บูแรกกันดีกว่าหวังว่าผมจะไม่ตาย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 ตกไปซะ โอ้โหจะตายเพราะไอ้นี่นี่แหละ โอ้โหถ้าโหมด hard นี่ ยิ่งกว่านี้อีกนะเนี่ย ไป พร้อมจอร์ลีแล้วบ๊ายบายเจอกัน เกิดโอเคหมดแล้วใช่ไหม เออต้องอย่างนั้นสิ เรียบร้อยสร้างสติ๊กละกันไป มามาสิมาสิ มาสิ มาสิทำไมเกิดน้อยยังวะ โหไม่ค่อยสะใจเลย เดี๋ยว โอเคมันยังมีบล็อกหลอกลับไว้ ไป อุดแล้วก็กลับกันโอ้โหเกาะเกิดเกาะตรงนู้นอย่างเยอะ สวัสดีเจ้าวัว เราขอสร้างทางกันตกก่อนนะ เอาเฮ้ยเอา เหมือนจะมีตัววัวตก <laughs> เหมือนจะมีตกไปตัวหนึ่งนะครับ ช่างเจ้าช่างโชคร้ายซะเหลือเกิน มาแล้วเราก็จะวางท็อตสักหน่อยไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่เป็นไบโอมเฉยๆโอ้โห ช่างโหดร้ายซะเหลือเกินไปกลับกันดีกว่า เอ่อขอสร้างที่กันตกสักหน่อยแล้วกันนี่ นี่ เรียบร้อยไปกลับ กลับเกาะกันเถอะ ไปต่อไปทางนู้นสักหน่อยแล้วกัน ต่อไป บล็อกหมดกลับ มันไม่เกิดอะ ผมว่าผมต้องอุดให้มันเป็น มืดๆอะเออ นี่แหละอุดให้มันมืดๆไปเลย จะได้เกิด เกิดได้ทั้งวันและตอนกลางคืนนี่กดชิปไป นี่ ผมว่าขุดอ่าได้ลองโอเคมืด ใช่มืดออกดีกว่า เอออย่างนั้น ไปแล้วก็ต่อทางให้มันดุดเท่ๆให้แสงมันไม่เข้า วางทอดสักหน่อย นี่การมอเตอร์เกิดด้านบนไปกลับ อันนี้สร้างถ้วยสักหน่อยละกันจะไปเอานมมาดิ หิวอาหารไม่พอ ขอต่อไปเกาะโอ้โหเสียงซอมบี้พอพอผม โอ้โหตอนแรกกะจะพอพอเลยละกัน โอ้ยทำไมมันเสียงไฟด้านบนผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน วางตรงนี้สักหน่อยไม่ monster เกิดนะครับนี่เรียบร้อยวางระหว่างทางนี่ นี่ ไหนตรงไหนมืดนี่มาเลยตรงไหนมืดอีก โอ้เสียงวัวดังซะเหลือเกิน ต้องการให้รีดนมใช่ไหมล่ะนี่มันนี่เลย ได้ซุปเห็ดเฉย เออขีดตรงนี้วางไม่ได้ monster จะไม่เกิดนะครับ สร้างทางกันตกสักหน่อยละกันเวลามาเก็บเบอร์รี่ เรียบร้อยคงไม่ตกแล้วแหละ นี่เดี๋ยวเออนี่ กันไปประกันชั้นสอง เก็บเรียบร้อยเออไอ้เบอร์รี่มันติดอยู่ตรงกลางอ่ะ ผมว่าผมต้องขุดออกว่ะ แล้วก็ต่อไปแบบนี้ใช่ แล้วก็เราจะได้เก็บอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ เนี่ยเรียบร้อยไป ไหนไปดูผลงานเราสิ นี่โอ้โหเกิดน้อยจังเลย สองตัวนี้แก โอ้โหอะไรนี่อ่ะเออตายซะ ตกปลาสักหน่อย อืม ต่อทางขึ้นยากซะเหลือเกินใช้สแลบเนี่ยหมดอีกแล้ว อ่าผมว่าผมจะไปสร้างทางก่อนแล้วกันค่อยไปสำรวจ นี่สร้างไว้ก่อน ไป ถึงแล้วโอเค เบี้ยวมาโอเค เก็บ ของงานหยาบเสร็จเก็บงานละเอียดต่อ เก็บแปะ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  โอ้ยไม่พอเว้ย นี่เดี๋ยวขุดเอาตรงนี้แล้วกันเพราะยังไงมันต้องกดชิปเข้าไป นี่ ขุดขุดเลยนะครับ ขอสักหน่อยนะครับอย่าเพิ่งแตกนะครับที่ขุด โอ้โหเหลืออันเดียวอีก อย่าบอกนะอย่าบอกนะ ถ้ามันขาดอันเดียวนะ โอเคสุดยอด โปรดติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหโชคดีเกิน